สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Propertypro Thailand ค่ะ พาทุกท่านมาพบกับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านรัตนรักษ์ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินขนาด 200 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมด้วยห้องออฟฟิศเพิ่มเติมนะคะ ห้องครัวฝรั่งครบชุดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สวนกว้างๆในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำ
จะเป็นขนาด 5 เมตร คูณ 12 เมตรค่ะ เป็นสระระบบเกลือนะคะ ซึ่งดูแลได้ด้วยตัวเองง่ายมากๆเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเรือนเป็นห้องโยคะนะคะ พร้อมกับสระบัว จุดชมวิวต่างๆนะคะ สามารถเห็นดอยสุเทพด้วย หลังนี้ค่ะ ราคาเพียง 8 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมด้านในกันค่ะ เชิญค่ะ
เราผ่านโรงจอดรถที่จอดในร่มได้ถึง 2 คันนะคะ ทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะพบกับห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ตกแต่งไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะคะ แล้วก็เพดานหลุมประดับด้วยไม้แกะสลักค่ะ ซึ่งเป็นไม้สักเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ เรามายังปีกขวาของตัวบ้านค่ะ จะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องทำงานนะคะ จากโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ อีกโซนหนึ่งของตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นทางปีกซ้ายของตัวบ้านนะคะ ผ่านมาทางด้านนี้นะคะ เราก็จะพบกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ พร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ และโซนด้านหน้าห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ เป็นโต๊ะยาว ซึ่งนั่งได้ถึง 10 ท่านนะคะ ถัดมาค่ะ จากโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวฝรั่งค่ะ ทำ built-in ไว้นะคะ มีเตาแก๊สถึง 4 หัวนะคะ แล้วก็มีฮูดดูดควันค่ะ อ่างล้างจาน 2 อ่างนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องล้างจาน เครื่องซักผ้า เตาอบและเตาอบไมโครเวฟค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดิน 200 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านกว่า 185 ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ นอกจากนี้ยังมีห้องออฟฟิศด้วยนะคะ 1 ห้องนั่งเล่นกว้างๆเลยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารแบบยาวนั่งได้ถึง 10 คนนะคะ ห้องครัว built-in ครบเซตค่ะ จอดรถในร่มได้ถึง 2 คัน ตรงนี้ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนรอบ 2 นะคะ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดินทางไปยังตลาดสดแม่เหียะเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ไปสนามบินเชียงใหม่ 16 นาที หรือห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเพียงแค่ 12 นาทีค่ะ ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 8 ล้านบาทนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจเยี่ยมชมสถานที่นะคะ ติดต่อพวกเรา Propertypro Thailand ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์ Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ